รอช่วยบอสด้วย อุดหน้าด้วยนะ กี่ไม่มี ฮิวไอ้บอสฮิวไอ้บอสฮิวบอส ฮิวบอสฮิวบอส ฮิวไอแมนฮิวไอแมน ฮิวบอสฮิวบอส เบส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  บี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 โด มันดิสไอ้บอสไม่ได้ บากิขึ้นมาแถวๆหน้าหน่อย ส่วนบนเล่น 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 คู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  คิวกูหน่อย คิวกูหน่อย คูคูคูต้องตาย เก็บไหนหน้าเก็บไหนหน้า เดินได้เดินได้ เดินได้เดินได้ หมดหมดสวยครับ สวยครับสวย ไอ้แมทครับ ไหนในกลุ่ม ต่อยไหนในกลุ่มเลย ช่วยบอสหน่อย มันหมดมันหมด มันตายเยอะมันตายเยอะ มันตายเยอะ หนูเดินสักช่องป่ะหนู ใบเต็มเลยของเรา มีหลับด้วยสไนเราหลับ สำลีสำลีระวัง สำลี เฮ้ยฮิวโซลิงฮิวโซลิง โซลิงหลุดโซลิงหลุด ระวังแดนล่างด้วยนะจับไว้ดู แดนล่างด้วย โซลิงเดินสองช่องได้เปล่า เดินสองช่องเดินสองช่องได้เปล่า บูเคลี่อ่ะบูเคลี่เดินขึ้นสองช่องหน่อย สำลีไหลตายนะ ต่อ เจาะบนหน่อยมันบอก โซลิงมันโดนแล้ว damage ถึงมันแล้วนะ เคลือบกูหมด2 รอบแล้วอะ วิ ช่วยวิหน่อยช่วยวิเราหน่อย ลิงก์กันเองลิงก์กันเองก่อน ไม่ถึงว่ะแมนไม่ถึง ไหนมันโดน ล่วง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  ล่วงหมดล่วงหมด ล่วงหมดล่วงหมดดิสสกอร์แล้วล่วงหมดหลังล่วงหมดหลังล่วงหมด หลังล่วงหมด หมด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  หมดหมด ว้าว ชนะวาย ห้ามด่าเฮ้ยปิดห้องด้วยปิดห้องด้วย จีจีไปจีจีไป